การนำลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรกนะถือว่ามีอิทธิพลมากต่ออนาคตเด็ก ซึ่งจะทำให้เด็กดีไม่ดี หรือจะกลายเป็นอาชญากรของสังคม อย่างที่มีข่าวก็เป็นไปได้ เพราะการนำลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรกเรียนผิด เรียนโปรแกรมผิด เลือกที่อยู่ผิดเนี่ย เลือกมิติเวลาผิดเนี่ยมันจะมีผลต่ออนาคตเด็กมากๆ นี่คือพ่อแม่ควรระวังมากๆ เพราะฉะนั้นหลักการการนำลูกเข้าโรงเรียนเนี่ยมันระดับหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาผิดหนึ่งทำร้ายตัวเขาเองนะเขาจะเพี้ยนไปเลยสองก็คือทำร้ายญาติตระกูลหรือเสียอนาคต บางคนทำร้ายตัวเองและทำร้ายคนอื่น นี่กลายเป็นทำร้ายคนอื่นนะอันตราย ดังนั้นการเลือกลูกเข้าโรงเรียนอันดับแรกนะต้องเลือกโมเดลสัมพันธ์2มิติเวลานี่สำคัญมาก